เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับเกม Motogp นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับเล่นเกม Motogp สองพันยี่สิบสอง ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยกี่ขั้นตอนดี สาม ขั้นตอนแล้วกันนะครับ ก็ลำดับแรกนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่แบบเคยเล่น Motogp อยู่แล้วนะครับ หรือว่ายังไม่เคยเล่นก็สามารถเล่นได้นะฮะแต่ว่าเกมเนี่ยต้องซื้อใน Steam นะฮะแล้วก็ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะก็ไปหาซื้อกันมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาสอนวิธีการนะครับเล่นแล้วก็วิธีการเบรกอย่างไรนะครับให้อยู่นะฮะอ่ะโอเคลำดับแรกนะครับเราเข้าไปที่โหมดกลางปีก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มกลางปีใหม่นะครับเริ่มมาเนี่ยผู้ชมก็เลือกไรเดอร์เลือกสนามอะไรให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกไรเดอร์นะครับก็ใช้เป็นอ่าฟาบิโอกวาตาราโรแล้วกันนะฮะอ่าเจ้าแฟบของเรานะครับแล้วก็สนามเนี่ยนะครับผมจะเลือกเป็นเฮเรสนะเพิ่งจะจบไปเมื่อวันอาทิตย์นี่เองนะฮะโอเคเริ่มแรกนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปที่ตัวเลือกการแข่งก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนาะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะว่าต้องเข้าไปที่ตัวเลือกการแข่งนะครับส่วนระดับความยากของ เอ ไอ นี่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณผู้ชมเองนะครับสามารถเลือกปรับได้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็ไม่ต้องไปเลือกยากมากนะครับปรับลดลงไปเลยนะฮะอะไรอย่างนี้นะผมเลือกเยอะเจ็ดสิบก็พอนะฮะเอาแบบสนุกสนานกันไปนะครับแล้วก็ตำแหน่งสตาร์ทก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่อยาก qualify ก็เลือกได้เลยอ่ะจุดที่ผมจะให้เริ่มปรับนะครับจุดแรกนะครับให้คุณผู้ชมมาที่ตรงนี้ฮะตัวบอกทางโค้งนะครับในส่วนของตัวแรกนะฮะคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับตัวบอกทางโค้งเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่เริ่มเล่นใหม่นะครับที่ยังไม่ได้แบบแม่นยำในเรื่องของการจับลายโค้งหรือว่าการเบรกในโค้งหรือว่าเรายังไม่รู้ลายในการขับนะครับก็ให้เลือกเป็นตัวบอกลายการขับที่ดีที่สุดไว้นะครับแล้วก็มันจะเลือกเป็นเปิดเส้นตลอดเวลานะฮะแต่สำหรับใครที่เซียนแล้วก็เปิดเป็นตัวบอกทางโค้งไปมันก็จะมีแค่แบบเป็นรูปธงนะฮะขึ้นตามโค้งแค่เป็นบางจุดเท่านั้นอ่ะแต่ว่าผมจะเลือกอันนี้นะครับเพราะว่าจะได้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันว่าทำไมมันต้องเลือกอันนี้นะฮะแล้วก็มันดียังไงโอเคไปที่ขั้นตอนต่อไปครับตัวช่วยการขับขี่นะฮะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งหัดเล่นนะครับก็ทำตามผมได้เลยนะฮะก็สามารถเลือกได้นะฮะสำหรับใครที่เซียนแล้วก็ปรับแบบที่คุณต้องการได้เลยนะฮะโอเคมาสู่อันดับแรกนะครับตัวเบรกอัตโนมัติเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่หรือว่า เล่นมานานแล้วเนี่ยไอ้เบรกอัตโนมัติเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ปิดไปนะเพราะว่าความสนุกในการเล่นมันจะน้อยลงไปเพราะว่าเราจะยืนระยะในการเบรกหรือว่าเราจะเบรกลึกในโค้งเนี่ยได้ยากเพราะว่าเมื่อเราถึงจุดที่มันเบรกเนี่ยมันจะเบรกให้อัตโนมัติแล้วก็ความสนุกในการเข้าโค้งมันจะหายไปแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากลองแบบให้มันเบรกให้ก่อนเนี่ยก็ลองเปิดได้นะฮะแต่ผมจะปิดนะฮะอ่ะแล้วก็โดยส่วนต่อไปนะครับสำหรับคนที่ช่วยเหลือเบรกหน้าเนาะตรงเนี้ยอันนี้แนะนำเลยครับแนะนำอย่างมากเลยครับว่าให้เปิดสูงนะฮะก็คือหมายความว่าอะไรครับในส่วนของการเข้าโค้งนะครับปรับระดับการเข้าโค้งเนี่ยเปิดไปเลยนะฮะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งแล้วเราเวลาที่เราเบรกเนี่ยหน้าเราจะไม่พับนะฮะล้อหน้าจะไม่พับไปกับพื้นนะเป็นผ้าที่พับไว้นะฮะไม่ใช่นะฮะโอเคในช่วยของการช่วยบรรเทา โรนะครับก็เหมือนกันนะให้เปิดไปเลยนะฮะอันนี้ก็คือถ้าเปิดไว้เนี่ยเสถียรภาพในการเบรกเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการล้มได้อย่างดีมากนะฮะแล้วก็ตัวการช่วยการปรับระดับเบรกเนี่ยก็เปิดไว้เหมือนกันนะครับก็คือในโอกาสที่รถจะล้มเนี่ยนะครับถ้าตั้งค่านี้เนี่ยทำให้เราจะสามารถควบคุมรถได้ลื่นไหลมากทั้งทั้งในทางเปียกและทางแห้งเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปที่แล้วนะครับตัว อาร์ เอช ดี นะฮะก็คือตัวที่เป็นผมถามว่ามันคืออะไรเนาะมันก็คืออุปกรณ์คุมความสูงของรถนะครับเหมือนกับว่ามันจะสามารถปรับแบบว่าระหว่างการแข่งเนี่ยปรับได้หรือว่าเราปรับ manual ก็ได้แต่ว่าผมจะเลือกไปกึ่งอัตโนมัติไว้ก็คือมันจะปรับแบบบางทีมันก็จะปรับให้เลยนะเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะอ่ะระบบส่งกำลังเนี่ยก็คือเราปรับกึ่งอัตโนมัติไว้นะครับไม่ต้องไปปรับ manual นะฮะเพราะว่ามันจะยากเกินไปนะฮะผมก็จะไม่ใช้เหมือนกันโอเคสตาร์ทแบบ manual ไม่ต้องเปิดนะครับปิดไว้นะครับก็เป็นการสตาร์ท auto แบบเวลาที่เราแบบเข้าเกียร์ในการที่ไฟแดงดับแล้วก็ออกสตาร์ทนั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับในการที่คุณจะต้องปรับนะครับโอเคโอเคครับก็ขั้นตอนที่สามแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มกลางปรีนะฮะตัวแรกนะครับถ้าใครไม่อยากจะ test นะครับมันจะมี free practice นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกับการแข่งจริงๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการอุ่นเครื่องเราไม่ต้องเปิดนะแล้วก็เอาเฉพาะการแข่งขันไปเลยแล้วก็เลือกเริ่มสุดสัปดาห์ไปเลยนะฮะสำหรับจำนวน
And welcome to the Jerez de la Frontera circuit.
รอบนะครับการ แข่งขันก็สามารถเลือกได้นะผมเลือกเป็น
We're live at the Spanish
หกรอบไว้เพราะว่าอยากให้แบบเห็นภาพชัดๆแต่ว่าจริงๆคุณผู้ชม ไม่ชอบเลือก
shots are taking us to the starting grid for the race.
สามรอบก็ได้นะฮะลำดับต่อไปนะครับเราก็เริ่มไปที่สนามแข่งกันเลยนะครับส่วนยาง
Today is a perfect day for racing.
นะครับไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับเบรกหน้าเบรกหลังไม่ต้องปรับนะครับเพราะว่าเรา
The sun is shining and temperatures are mild.
ไม่ได้เปิดโหมดที่เป็นแบบ
Most of the riders unhesitatingly opted for medium tyres at the front and
เสมือน จริงไว้นะก็คือหมายความว่าถ้ามันกินยางหรือว่ายางหมดหรือว่าน้ำมันหมดเนี่ยจะทำให้มีผลต่อการควบคุมรถหรือว่าเสียอาการนะฮะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับเพื่อความสนุกในการเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มการแข่งกันเลยเนาะอ่ะวันนี้ก็
Riders are lined up on the grid with Joan Mir ready to start in position.
เจ้าแฟบของเรานะครับใน สตาร์ทในอันดับที่สามนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเล่นอย่างไร
Just a seconds until the lights go out and the Grand begins.
นะฮะให้มัน เบรกแบบว่าอยู่นะฮะสำหรับคนที่เล่นแล้วเฮ้ยทำไมเบรกแล้วไม่อยู่เลยพี่ทำไมเล่นแล้วมันทำไมแบบช้าจังช้ากว่าชาวบ้านเขานะฮะเริ่มแรกออกสตาร์ทตามปกตินะครับก็ กดจอยให้สุดไปเลยนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ ไอเส้นสีฟ้าเนี่ยครับก็คือมันเป็นเส้นทางที่บอกลายในการขับของเรานะฮะแบบว่าเป็น real time เลยนะฮะก็คือจะบอกเลยว่า จุดตรงไหนนะครับที่บอกว่าตรงนี้ควรจะเปิดคันเร่งให้สุดหรือว่า จุดตรงไหนเนี่ยนะครับควรจะเบรกเนี่ยฮะถ้าเป็นถ้าเป็นสีเหลืองนี่คือเริ่มเบรกนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยให้เปิดคันเร่งนะฮะอันนี้คือตามลายที่เขาบอกแล้วก็ วิ่งไปตามลายเลยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยให้เบรกหนักๆเลยครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยค่อยๆผ่อนแล้วก็สีฟ้าก็ค่อยๆเปิดคันเร่งนะเหลืองๆเนี่ยก็คือเตรียมและ เตรียมที่จะต้องเปิดคันเร่งนะครับอ่ะมาดูในส่วนของการเบรกกันบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับว่ามันบานโค้งออกไปนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเราเบรกเกินนี่ฮะ เพราะว่าเราเบรกเกินเกินเส้นเนาะ เกินเส้นที่มันควรจะต้องเบรกนะฮะก็คือหมายความว่าถ้ามันถึงจุดสีเหลืองเนี่ยหรือว่าจุดสีแดงเนี่ย ควรจะต้องเบรกเลยนี่ฮะแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวผมใจเย็นนะ <laughs> อ่ะโอเคมาดูใหม่ นี่ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของการเล่นนะครับ แน่นอนว่าเวลาที่คุณเล่นเนี่ยนะครับคุณถ้าคุณเริ่มเล่นเนี่ยก็คือวิ่งไปตามลายเลยนะครับแล้วก็เบรกตามลายของตัวเกมที่เขาจัดสรรมาให้เลยนะครับก็จะสามารถแบบขับได้อย่างง่ายแล้วก็ตัวเบรกที่เราเปิดไว้สูงสุดนะฮะไม่ว่าเราจะเบรกหนักแค่ไหนนะครับถ้าเบรกอย่างเงี้ยฮะ ถ้าตามลายถ้าถ้าไม่ได้เบรกจนแบบว่ารถเกือบจะหยุดแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ล้มฮะ เนี่ยฮะ ขี่ตามลายเลยครับตามลายที่เขาบอกเลย สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือคุณจะต้องใช้เบรกควบคู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าหรือเบรกหลังอันนี้แนะนำเลยว่าคุณจะต้องใช้ควบคู่กันคุณผู้ชมสังเกตที่ขวามือล่างของผมนะฮะจะเห็นว่า สีเขียวเนี่ยก็คือจุดที่ผมจะกดจอยในคือการการเร่งเนาะ คือถ้าเร่งกดยิ่งกดหนักก็คือจอยจะเต็ม แล้วก็ฝั่งสีแดงนะครับก็จะเหมือนเดิมนะฮะในส่วนของในส่วนของเบรกจะมีสองส่วนเนาะก็คือเบรกหน้านี่ฮะเบรกหน้าจะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีแถบด้านขวาเนี่ยฮะขึ้นเห็นไหมฮะด้านขวาถ้าเกิดกดสุดมันก็จะขึ้นไปสุดเห็นไหมครับคือหลอดข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเบรกหน้าเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเบรกหลังนี่ครับเบรกหลังจะสั้นกว่านะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กันนะฮะสังเกตเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมจะใช้ควบคู่กันเลยนะฮะก็ค่อยๆกดแตะๆได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าในโค้งหนักๆเนี่ยก็คือเนี่ยผ่อนคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับแล้วก็กดไป พอถึงจุดที่เร่งก็ ค่อยๆเร่งหรือว่ากดสุดเลยก็ได้ถ้าเราเปิด traction control ไว้ก็กดสุดได้เลยนะฮะแล้วก็กดไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการในส่วนของการตั้งค่าเบรกนะครับแล้วก็ทำให้มันควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้นเห็นไหมครับเพราะผมจะเบรกอย่างเดียวผมจะไม่เปิดคันเร่งเลยนะฮะในโค้ง อาจจะมีบานไปบ้างนะฮะแต่ว่านี่คือมันเป็นการทดสอบให้ผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าเล่นอย่างไรนะฮะโอเคก็อันนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้แบบว่าดูแล้วเฮ้ยเหมือนมันจะง่ายใช่ไหมแต่เล่นจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าการเลี้ยวเอยอะไรเอยเนี่ยต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่ถึงจุดที่เป็นโค้งเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดในส่วนของเบรกสูงสุดไว้เนี่ยนะครับมันจะยังไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมแปลว่าถ้าคุณเบรกในจุดที่เบรกแล้วคุณยังไม่ได้เลี้ยวเนี่ยรถมันจะไม่เลี้ยวได้นะฮะเนี่ยฮะแล้วมันจะเสียอาการแล้วมันจะล้มไป แต่ว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าถึงจุดที่มันจะต้องยกคันเร่งเนี่ยคุณต้องปล่อยคันเร่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเบรกแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวนะแล้วถึงจะเปิดคันเร่งกลับมานะครับไม่ใช่ว่าคือคุณเบรกแต่ว่าคุณไม่ปล่อยคันเร่งนะฮะคุณยังบิดสุดปอกแบบแบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะต้องเบรกก่อนนะครับเนี่ยฮะสังเกตว่ามันจะเลี้ยวไม่ค่อยไปนะฮะเพราะว่า ตัวช่วยปรับระดับการเบรกของเราเนี่ยมันเป็นการช่วยแบบเป็น เอ ไอ นะฮะในการช่วยแบบสูงสุดเลยนะฮะก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยถ้าเราเบรกปุ๊บ เนี่ยฮะ แล้วเราก็ค่อยๆเลี้ยวนะครับ ไม่ล้มฮะยังไงก็ไม่ล้ม เนี่ยฮะพอถึงพอถึงโค้งเนี่ยแนะนำว่า ก่อนที่คุณจะเข้าโค้งเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเบรกให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากเบรกในโค้งเนี่ยคุณต้องเอียงตัวรถก่อนแล้วก็ค่อยๆแตะๆเบรกนะครับไม่ใช่ว่า คุณเบรกค้างไว้แล้วก็มาเลี้ยวนะฮะนี่ฮะมันจะเลี้ยวไม่ได้ครับเห็นไหมครับ ว่ามันจะเลี้ยวไม่ค่อยไปเพราะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยมันช่วยในการปรับไม่ให้เราล้มนะฮะ อ่ะถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่า เอ ไอ มันช่วยจับเราครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราเลี้ยวเลยเนี่ยเราเลี้ยวเลยเนี่ยมีโอกาสที่รถหน้ามันจะพับไปดื้อๆแล้วก็เราก็จะแหก โค้งไปเลยแล้วก็ล้มไปเลยนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับปิดดูว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะสำหรับการตั้งค่าแบบปิดเนาะอ่ะถ้าเราปิดล่ะและถ้าเราปิดล่ะเราไม่อยากได้การช่วยเหลือล่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองนะอ่ะเดี๋ยวเราจะปิดเป็น ตัวบอกทางโค้งเป็นแบบธงที่ผมบอกไว้นะฮะก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้มาที่ตัวเลือกการแข่งขันนะอ่ะตัวเลือกการขับขี่ผมจะลองนี่ฮะตัวช่วยเหลือเบรกหน้าผมจะปิดไปเลยนะฮะลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะปิดไปเลยนะเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกลางปีดูเลยนะฮะว่าถ้าเราปิดแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้ผมจะปิดเลยนะครับก็คือปิดหมายความว่าไม่ต้องช่วยนะฮะผมไม่ต้องการผมเซียนแล้วนะฮะ อ่ะมาลองดูกันนะครับว่าเวลาที่เราปิดเนี่ยแล้วเราเบรกหนักๆในโค้งเนี่ย เป็นอย่างไรนะฮะ ดูฮะเห็นไหมครับว่าอะไรแตกต่างไปฮะล้อหน้าลอยครับ อ่ะเดี๋ยวดูฮะ นี่ฮะ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคือเวลาที่เราเบรกหนักๆเนี่ยมันมันค่อนข้างฟิสิกส์สมจริงเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำหนักของนิ้วนะครับด้านขวามือของผมนะฮะด้านขวามือด้านล่างนี่นะฮะในการเบรกนะครับมันจะทำให้ล้อหน้าของคุณเนี่ยล็อกแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ฮะนี่ครับถ้ากดเบรกหนักๆคือถ้าเราเลี้ยวปุ๊บมันจะมีอาการทันทีนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมเปิดตัวช่วยการเบรกเป็นเปิดไว้อยู่มันก็เลยจะเหมือนจะไม่ล้มใช่ไหมแต่ถ้าเบรกหนักๆจริงๆนี่ฮะ นี่ครับก็พับไปเลยฮะ ถ้าเบรกหนักๆคือหนักมากๆคือจะพับไปเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็นคำถามว่าทำไมเพื่อนๆน้องๆหนูๆทางบ้านนะฮะถึง สอบถามกันมาเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมผมเลี้ยวแล้วก็ล้มจังเลยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่านะครับให้เล่นง่ายนะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าทำไมนะครับถึงจะต้องแบบ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ รถมันจะมีอาการ เนี่ยฮะแล้วถ้าเกิดเบรกหนักขึ้นไปนิดเดียวเนี่ยนะครับก็พับทันทีเลยครับเพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนที่มั่นใจในน้ำหนักนิ้วของตัวเองเนี่ยนะครับในการกดจอยเนี่ยลองดูฮะว่าน้ำหนักของคุณเนี่ยกดจอยมากเกินไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเหมือนกับเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากเป็นนักแข่งจริงๆเนี่ยคุณจะต้องมีการเอ่อแตะเบรกแล้วก็คุณจะต้องไม่กดเบรกหนักจนเกินไปนะฮะถ้าเกิดว่าคุณกดเบรกหนักหรือว่ากดแบบ เนี่ยฮะ กดหนักจนเกินไปรถมันจะมีอาการแล้วก็ มันจะเสียอาการได้ง่ายเลยนะฮะอ่านี่ฮะ นี่ฮะถ้าเกิดเบรกหนักมากๆมันก็จะแบบเสียอาการ ข้อดีของการเล่นแบบนี้คือการปิดเบรกช่วยเหลือคือคืออะไรรู้คุณผู้ชมรู้ไหมฮะ คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้เก่งมากๆนะฮะแล้วน้ำหนักนิ้วของคุณในการลงเก่งมากๆเนี่ยก็คือคุณจะสามารถ ทำเวลาต่อรอบได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไอการช่วยเหลือการเบรกเนี่ยบางทีเรามันอาจจะทำให้เวลาของเราเนี่ยขี่ได้ช้าลงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบจริงๆจังๆให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับเป็นสักตัวช่วยเหลือการขับขี่ผมจะเปิดเป็นเปิดอ่าเป็นสูงนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือแบกหน้าเป็นสูงหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวเลือกการแข่งขันผมจะเอาแค่สามรอบแล้วกันเนาะจะได้ไวๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองฟาบิโอกาตาโร่นะฮะแล้วก็ลองดูเลยนะฮะว่าดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะผมเปิดเลยนะฮะมาดูกันนะครับเอาละครับเริ่มแล้วฮะ นี่ฮะ สังเกตที่หน้าจอขวาล่างนะครับตรงสีเขียวนะครับแล้วก็ สังเกตจุดที่ผมเบรกนะฮะ ผมจะเบรกก่อนถึงจุดที่เบรกก่อนเสมอนี่ฮะแล้วก็ เลี้ยวยังไงก็จะไม่ล้มนะฮะเพราะว่าเราเบรกก่อนแล้วก็ยกคันเร่งก่อนนะฮะ นี่ฮะ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบนะฮะ ยังไงเราก็แซงได้ครับเพราะว่าเราเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียอาการเสียอาการนะฮะ ถึงจุดเบรกก็เบรกครับแล้วก็เอียงตัวโค้งลงมานะฮะ ก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ นี่ครับพอถึงจุดเบรกก็เบรกนะฮะ ตรงนี้อาจจะเบรกอ่าเร็วไปหน่อยนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ยังบานอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะตามทันหรือเปล่านะฮะ โอเคนะฮะ เอาล่ะครับแซงขึ้นมาได้หนึ่งอันดับแล้วนะครับ จะบานทุกทีเลยนะฮะ <laughs> โอเคมา ค่อยๆเอียงสังเกตที่ขวาล่างนะฮะก็จะ ค่อยๆกดนะครับแล้วก็ค่อยๆแตะเบรกไปแล้วครับแล้วก็สลับกับเบรกหน้าเบรกหลังนะฮะค่อยๆนะฮะ ถึงตรงที่เบรกหนักๆเนี่ยผมจะกดสุดเลยนะครับเพราะว่า มันไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวช่วยเบรกของเราเนี่ยมันจะทำงานได้ดีนั่นแหละแต่ว่าเราต้อง ต้องกดแบบสุดไปเลยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่ค่อยอยู่นะฮะ เอาล่ะครับฟาบิโอของเรานะฮะ จะทำได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ฟาบิโอเบรกหนักๆตรงนี้ครับ และเอียงรถลงมาครับ นี่ฮะ เนียนตาไหมคุณผู้ชม เพราะว่าการฝึกทักษะเบรกที่ผมสอนไปนั่นเองครับ เป็นไง แซงแล้วนะฮะ นี่ครับ ถึงจุดคุณก็แค่เบรก ไม่ต้องเบรกก่อนนะครับ คือยกคันเร่งก่อนนะครับ ปล่อยคันเร่งก่อนเลย แล้วก็เบรกเนี่ยค่อยแตะทีหลังนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆเอียง ค่อยๆเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ ต้องสัมพันธ์กับตัวโค้งด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เราลายของเรามันผิดพลาดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องค่อยๆฝึกนะครับ ก็นี่ฮะ เกือบล้มเลยนะฮะ เมื่อกี้ <laughs> อ่ะ นี่ครับ มาดูกันนะฮะ ผมจะเบรกก่อนเห็นไหมครับคุณผู้ชม แล้วก็จะค่อยๆเอียงรถนะฮะ ก็ยังนำอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ สบายครับ ค่อยๆนะฮะ เอียงมาครับ ถ้าใครที่ยังไม่เซียนไม่อะไรก็ลองไปฝึกที่เป็นตัวบอกลายโค้งก่อนก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปตามเส้นลายนะฮะ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเล่นมานานก็จะถนัดแบบนี้เนาะ โอเค นี่ฮะ เกือบ เกือบที่จะหลุดโค้งออกไปด้วยนะฮะ <laughs> สังเกตนะฮะ ขวาล่างผมนะครับ สังเกตตลอดนะฮะ ว่า ผมจะมีการแตะแล้วก็มีการปล่อย ค่อยๆปล่อยตลอด แต่ว่าหลังจากที่มีการปรับที่ผมบอกนะครับว่าการช่วยเหลือเบรกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ควบคุมรถนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ลดการที่จะจะล้มในโค้งได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองไปปรับ แล้วก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่า เฮ้ย สิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะฮะ แล้วเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมจะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สนุกสนานแบบนี้นะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง WatchEyedo Today ด้วยนะ นอกจากคลิป อ่า Motogp แล้วยังมีคลิปสนุกสนานอีกมากมายนะฮะ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับการสอนเบรกและการตั้งค่าเบรกนะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาสจะมาเล่นให้ดูอีกครั้งนะครับ เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
In a few minutes, the top three riders will